คืออะไรอะฮะ อ๋อชุด from home อ๋อ หนูไม่รู้ว่าจะเอาออกได้ไหม เพราะว่าเอาจริงหนูกับพี่เชอร์แบบ ไม่มีอะไรทำสุดๆอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมตอนแรกหนูเสนอ หนูเล่าได้ไหมว่าหนูเสนอไปแล้วพี่เชอร์ไม่เอาพี่เชอร์ปัดตก <laughs> หนูบอกพี่เชอร์เรามาทำแก้วคู่กันเถอะหนูแบบหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะแบบวาดแก้วแบบเออหนูจะแบบลง art แก้วให้แล้วพี่เชอร์ก็แบบลง art แก้วของพี่เชอร์แล้วเรามาแลกกันอย่างเงี้ยพี่เชอร์ปัดตก <laughs> พี่เชอร์บอกเออก็เลยโอเค เราทำอย่างอื่นก็ได้ <laughs> นี่ทุกคนผมบอกเลยว่าผมเนี่ย ตั้งใจสุดๆเลยนะคะ เพื่อที่จะแบบทำคอนเทนต์ใช่ ผมตั้งใจสุดคุณเชอปางปัดตกทุกอันเลยครับ ผมแบบเออ เล่นเกมก็เล่นเกมเออ <laughs> ทุกคนช่วยบอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมพี่เชอถึงไม่เอาเฮ้เพราะว่าหนูตั้งใจคิดอย่างดีเลยว่าแบบเราได้ใช้งานไม่ได้ใช้งาน เกี่ยวอะไรอ่ะ เราแบบมันคือมันเป็นอะไรที่ perfect มากๆทุกคนหนูแบบมีหลายอย่างมากหนูแบบเสนอยื่นไปหลายอย่างมาก ไม่ได้มีแค่แก้วทุกคนหนูมีทำแบบอันนี้ด้วยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะงานอดิเรกแลกกัน เพราะว่าหนูอะชอบวาดรูปแล้วพี่เชอร์เหมือนเขาเคยบอกว่าเขาชอบปักผ้าหนูบอกว่าพี่เรามาแลกงานอดิเรกกันทำเถอะอะไรเงี้ย ไม่ทุกคนพี่เชอร์ไม่ได้เขินพี่เชอร์แบบเออ <laughs> อย่างนั้นเลยค่ะ เอาจริงภาษาเกาหลีในแก๊ปอะยากนะยากแบบยากมากตอนนั้นเราเถียงกันว่าแบบใครใครจะเป็นคนแรกอะไรเงี้ยนะแล้วตอนแรกหนูไม่ได้เป็นคนแรกน่าจะเป็นพี่เชอร์มั้งคะพี่เชอร์เป็นคนแรกแล้วก็แบบสุดท้ายได้สลับกันแล้วแบบหนูเอาจริงนะหนูแบบภูมิใจมากในการเล่นของหนูหนูมั่นใจว่าแบบได้มาพี่เชอร์พร้อมจะแบบเปลี่ยนคนใช่ไหมหนูพร้อมเหมือนกัน <laughs> เพราะงั้นมันก็เลยออกมาแบบที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เลยออกมาในแบบที่ ออกมาในแบบที่โดเรมีฟาซอนนะฮะ หนูเชื่อว่าพี่ๆไว้ใจหนูอะ <laughs> เออใช่ ตอนนั้นหนูจะโดนพี่หวานตีแล้ว หนูกับพี่เป้เขาไปเต้นบนเตียง <laughs> ถ้าเกิดทุกคนจำไลฟ์ในตำนานวันนั้นได้นะคะ ที่หนูไปเต้น เต้นบนเตียงกับพี่เป้และโมบาย แล้วก็มีพี่เจอที่ป่วยอยู่นะ